เฮ้ย ไอ้บ้า มาดิ
The fight. Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
พันกว่าบาทนะคะ พันห้า
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า
Okay.
ปาร์ตี้นะ เป็นเกมใหม่ค่าย พี จี กันเลย เพิ่งเข้ามากันเลยนะท่านผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะเรามากับทุน สามสิบห้า บาทนะคะ ก็วันสองวันก่อนนะ ก็ได้เล่นบวกมานะคะ ก็ถือว่าภูมิใจอยู่นะท่านผู้ชม โอเคมา เดี๋ยวเราก็มาปรับเบ็ดกันเลยดีกว่านะคะ ตารางอัตราจ่ายของไม่อธิบายแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ ไปจวดกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมสวย อือหือ สุดจัดมาดิน้อนๆ โอ้โหอืม สวย แจ๋ว เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เกินปุยมุยอ่ะ มาดิฮะ โอ้โห โคตรเฮงบอกเลย ยังไงฮะ ยังไง สวย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ดี อืม สวย โอ้โห เกมโบนัสท่านผู้ชม ไปดูกันนะคะ เกมโบนัสเข้าเฉยเลย งงนะ สวยดิ ยังไง ยังไง ได้อยู่ดิ อ่ะ สวย ได้อยู่ ได้อยู่ จัดไปฮะ เอ้า มาดิ คูณสาม จังหวะนี้ รออะไรล่ะโอ้โห อืม อืม เพิ่มเบ็ดกันเลยดีกว่า สิบบาทไปเลยท่านผู้ชม ไม่แห่ ใจถึงพึ่งได้นะคะ น้อนๆ สวยดิ สวย โอ้โห มาดิฮะ แจ๋ว แจ๋วไปเลย เพียง มาดิ สวยเลย สวยเลย บอกแล้วว่าสวยเลย โอ้โห สุดในรุ่นอะ สวยดิ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ได้เกมโบนัสอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห เกินปุยมุ้ย สวยดิ หืม อือหือ คูณสองเข้าไปจังหวะนี้ โอ้โห คูณสาม เจ็ดร้อยแปดสิบ เฮ้ย ทุนสามสิบห้าบาทท่านผู้ชม ไอ้บ้า โหดจัด อือหือ สวย ได้อยู่ มา โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะท่านผู้ชมได้มา หนึ่งพันแปด บาท โอ้โห สุดในรุ่นบอกเลยนะ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามานะ กดไลค์นะคะ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ อึ๊บ สวยไปดิ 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 แจ๋ว ไอ้บ้า โหดจัด โหดจัดฮะ นอนนอน สุดฮะ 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 โอ้ มาดิ เออ สวยดิ โอ้โห สุดในรุ่นจริงๆ ทุนสามสิบห้าบาทอะกำไรเกินคุ้มนะท่านผู้ชม เฮ้ย ไอ้บ้า มาดิ
The fight. Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
พันกว่าบาทนะคะ พันห้า โอเคเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าคลิปนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า